สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตนะคะดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันขอโทษที่ออกคลิปช้านิดนึงนะคะ พอดีช่วงนี้กุ้งป่วยนิดนึงนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเป็นภูมิแพ้ก็เลยค่อนข้างจะแบบหนักนิดนึง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสัญญาว่าคลิปหน้านะคะ จะกลับมานะ ให้ดูหน้าไพ่กันแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยโอเคค่ะ เรามาดูภาพพื้นดวงกันก่อนนะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับนะคะชาวราศีธนูนะคะในช่วงเดือนนี้โดดเด่นนะคะเรื่องของ คนช่วยเหลือมากๆเลยนะคะคุณมีไพ่ The Sun ด้วยซึ่งมากับคนช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีธนูเนี่ยเหมือนจะมีลักษณะคนต่างวัยคนต่างวัยเขาคนต่างวัยเขาอาจเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราหรือเด็กกว่าเราก็ได้นะแต่ถ้าเด็กกว่าเนี่ยจะต้องมีนิสัยที่เป็นผู้ใหญ่กว่าซึ่งทางการช่วยเหลือของเขาเป็นการช่วยเหลือทางอ้อมนะคะไม่ใช่การช่วยเหลือแบบตรงๆเลยซะทีเดียวแต่การช่วยเหลือของเขาเนี่ยส่งผลกับชีวิตของเรามากนะคะว่าเป็นการช่วยเหลือที่ทำให้เราพบเจอกับไพ่ The Sun เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งเลยในเรื่องของการงานนะคะก็โดดเด่นเรื่องคนที่ช่วยเหลือทางอ้อมเนี่ยทำให้เราเนี่ยโอเคเรื่องการงานมันโดดเด่นขึ้นหรือว่าดีมากขึ้นแล้วเราก็พอใจกับตรงนั้นมากๆด้วยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ เรื่องของความรู้สึกของชาวราศีธนูนี่แหละเขาบอกความความรู้สึกของชาวราศีธนูเนี่ยยังมีความเครียดความกังวลใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะมีความกังวลใจเยอะกับสิ่งที่รู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยมันออกมาไม่เป็นอย่างที่คิดหรือไม่เป็นอย่างที่ใจต้องการนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะอยากให้ชาวธนูเนี่ยกลับมาทบทวนตัวเองดูใหม่ว่าสิ่งที่เราไม่พอใจเนี่ยมันเกิดจากอะไรเราทำอะไรที่มันเป็นแบบเดิมๆซ้ำๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีธนูนะคะควรจะมีการมองอะไรในมุมใหม่ๆในมุมที่ต่างออกไปการพลิกแพลงสถานการณ์การหาจุดยืนให้กับตัวเองหรือมองอะไรในมุมใหม่ๆมันจะทำให้คุณเห็นความสำเร็จแล้วก็เปี้ยงปังขึ้นมาได้เลยนะคะคุณสามารถใช้ได้กับธุรกิจกับงานที่คุณทำได้เลยนะซึ่งจะมีผู้ใหญ่หรือคนต่างวัยเนี่ยคอยช่วยเหลือ support เป็นอย่างดีช่วงนี้พยายามหน่อยค่ะนะคะจับอะไรที่มันมากมายหลายอย่างหรือหลากหลายมากขึ้นมันอาจจะมีบ้างเรื่องของอุปสรรคนะคะเพราะยังเป็นไพ่แบกโลกทั้งใบหมายถึงอาจจะยังมีความเหนื่อยใจมีความลำบากใจนะคะในการที่จะทำแต่ว่าไอ้ความเหนื่อยใจเหนื่อยกายตรงนี้มันจัดสรรได้ อ่า ถ้าคุณจัดสรรอะไรที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นมันจะเหนื่อยน้อยลง แล้วมันก็จะไม่ลำบากใจด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เรื่องของการงานไพ่แนะนำค่อนข้างเยอะแล้วก็ดีมากเลยทีเดียวนะ เพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือส่งผลให้คุณเกิดความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในเรื่องของการงานได้จริงๆนะคะ ในภาพของการเงินค่ะ การเงินก็ดูว่าชาวราศีธนูไม่ค่อยสบายใจเรื่องเงินเงินทองทองเท่าไหร่นะ เพราะรู้สึกว่ารายได้ไม่มั่นคงเลยนะ อาจจะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะ ก็มีรายจ่ายหรือว่าต้องเสียทรัพย์เสียเงินแบบไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ แต่เดือนนี้ค่ะนะ คุณจะมีเขาเรียกว่าโอกาสหรือช่องทางในการทำเงินเพิ่มมากขึ้นก็ได้ เรื่องคนช่วยเหลือเรื่องการเงินก็เด่นนะคะ อืม ถือว่าโอเคเลยทีเดียว เพียงแต่เนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาหลักๆที่คุณเห็นเลยของชาวธนูมีความกังวลใจเยอะมาก ความเครียดความกังวล เพราะฉะนั้นคุณได้ไพ่พระเยอะมากจริงๆนะ ท่านจะช่วยเรื่องของความกังวลใจตรงนี้ด้วย ก็คือคุณควรจะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ จะช่วยลดเรื่องของความกังวลใจนะ และทำให้คุณน่ะ create มีไอเดีย มีความคิด มีมุมมองอะไรใหม่ๆ ซึ่งอย่างที่ไพ่แนะนำถ้าคุณมีตรงนั้นน่ะ ในเดือนนี้มันสามารถต่อยอดนะ คุณสามารถพลิกสถานการณ์ต่างๆของคุณได้เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นลองเริ่มจากการสวดมนต์นั่งสมาธิดูในเดือนนี้นะ อืม ยังไงก็มีส่วนช่วยนะคะ เรื่องของการเงินนะ ช่วงนี้ระวังนิดนึง คุณติดไพ่ The Devil นะ เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยมีพันธนาการนะ เรื่องภาระหนี้สินอะไรที่ต้องรับผิดชอบ แต่เดือนนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือล่ะนะคะ และก็บางท่านนะ The Devil ใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือหมดสิ้นเปลืองไปกับการใช้อะไรที่มันซื้อความสุขใส่ตัว ซื้ออะไรที่มันไม่ค่อยจำเป็นอ่ะ มันเหมือนจะจำเป็นแหละ คือเพราะเราคิดว่ามันจำเป็น แต่ถามว่าจริงๆมันจำเป็นไหม มันอาจจะยังไม่จำเป็นก็ได้ เพราะฉะนั้นคิดทบทวนดีๆก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปนั่นเองนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้าง ชาวราศีธนูมีโชคหรือไม่ เขาบอกว่าโชคคุณมันดูยังน้อย หรือโอกาสยังไม่มาก แต่ถ้าจะมีโชคจริงๆเนี่ย โชคจะมาจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะได้โชคนะ อย่างที่บอกไพ่กระโดดเด่นว่าคนช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นอาจจะโชคมาจากการช่วยเหลือของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือได้นะคะ ได้อะไรบางอย่างจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวก็เป็นได้ แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆคุณก็ใช้ตัวเลขเกี่ยวกับคนใกล้ชิดที่คุณสนิทมากๆในช่วงนี้นั่นแหละค่ะ โอเค เรื่องความรักของคนโสดค่ะ คนโสดนะ <laughs> คนโสดเขาบอกเสน่ห์เข้าอย่างรุนแรงเลยนะคะ เดือนเนี้ยนะ ทั้งคนเก่ากลับมา คนที่เข้ามาถูกใจ แต่ถามว่าถูกเขาอะถูกใจเรา แต่เราถูกใจเขาไหมว่ายังไม่ค่อยนะคะ เหมือนเรายังรู้สึกว่าการกลับมาของคนเก่าก็ยัง ก็เหมือนจะดีอะ แต่เราก็ยังมีความกังวลใจอยู่ คนใหม่ที่เข้าถูก เข้ามาถูกใจ ก็ยังเหมือนยังมีปัญหาอื่นๆที่ตามมาอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าความรักมันยังไม่ได้ดั่งใจ หรือยังไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการนัก อืม ใครที่ยังยึดติดนะคะกับอดีต <chuckles> กับอดีตกับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆคุณต้องตัดต้องทิ้งไปได้แล้วนะคะ ไม่เช่นนั้นน่ะ ความรักของคุณมันก็แอบยากเหมือนกันนะ อืม ใครก็ผ่าน ผ่านกำแพงคุณไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านเฉพาะท่านที่ยังยึดติดนะคะ กับเรื่องในอดีตต้อง ต้องตัดทิ้งได้แล้วอะ กับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะคะ กำแพงของคุณมันจะบางลงลดลงอะ แล้วมันทำให้คุณน่ะสามารถที่จะเปิดใจนะคะ รับนะคะ กับอะไรที่เป็นปัจจุบันได้มากขึ้นนั่นเองนะ ความรักมีตัวเลือกมีทางเลือกใช่ แต่ถามว่าคุณอยากจะชัดเจนกับใครสักคนได้ไหม ได้ ขออย่างเดียวคือคุณต้องหยุดการยึดติดอะไรต่างๆนานา จริงๆมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องในอดีตหรอก ไพ่บอกว่าให้เราอย่ายึดติดกับอะไรมากจนเกินไป บางคนอาจจะ condition เยอะก็ได้ ยึดติดว่า เอ้ย ถ้าจะคบใครสักคนหนึ่งต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่ะ คุณอาจจะต้องลดตรงนั้นลง แล้วเปิดใจมากขึ้น ความชัดเจนในเรื่องของความรักมันถึงจะเกิดขึ้นได้นะคะ โอเค ความรักของคนมีคู่ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนนี้ นิดนึงก็ต้องใจเย็นๆกันมากหน่อยนะคะ มีไพ่ The Devil อาจจะแบบมีความเป็นตัวเองเยอะนะ เดี๋ยวอารมณ์แปรปรวนหรืออะไรต้องปรับตัวนิดนึงนะคะ เดือนนี้อยากให้ชาวธนูใจเย็นลงมากหน่อย มันหลายเรื่องหลายอย่างรู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจมันเบื่อหน่ายกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันทำให้เราอะแสดงออกมาจากคำพูดหรือการกระทำของเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นลงนะคะ แล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้น อยากให้ทุกๆการแสดงออกมันเป็นการแสดงออกที่ดีอะ เราอาจจะคิดก็ได้ เราเบื่อ เรา เราเบื่อหน่ายกับบางเรื่องบางอย่าง เราอารมณ์ไม่ดีหรืออะไร แต่ให้มันอยู่ในใจ แต่ว่าสิ่งดีๆที่แบบ เออ รู้สึกดี รู้สึกเป็นห่วง หรืออะไรอย่างเงี้ย ให้มันแสดงออกนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะ แล้วความรักความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นเองนะคะ หนึ่งในการที่ไพ่แนะนำมันก็คือการปรับตัวนั่นแหละนะคะ แล้วเราจะเป็นคนที่เย็นลง ถ้าเราร้อนแล้วเราก็แสดงออกเลยอ่ะ <chuckles> มันจะค่อนข้างเป็นปัญหานะ พยายามนิ่งให้มากขึ้น แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักจะดีขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวธนูนะคะ ในช่วงเดือนนี้ อือฮึ ชาวธนูนะคะ ก็ระวังนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับฝนฟ้าอากาศนิดนึงนะ <chuckles> เขาบอกอากาศช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ฝนฟ้าอากาศอาจเป็นเหตุให้คุณเจ็บป่วยได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันยังไม่นิ่งอะค่ะ เป็นอาการแบบเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวหายอะไรลักษณะประมาณนี้ก็เป็นได้ อีกสิ่งหนึ่งให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับหลังด้วยนะคะ อาจจะนั่งท่าเดิมนานๆ นอนท่าเดิมนานๆนะคะ ทำให้มีอาการปวดหลังหรือมีปัญหาเกี่ยวกับหลังก็ต้องระวังด้วยนั่นเอง โอเค ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีธนูคะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำเขาก็บอกเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> ว่าเราต้องนะคะ รู้จักพลิกแพลงสถานการณ์การทำอะไรรูปแบบเดิมๆไม่ได้แล้วเลยนะ ลองดูซิมีลู่ทางช่องทางอะไรที่มันสามารถจะต่อยอดเติบโตหรือว่าเพิ่มเติมได้ไหม นั่นแหละเป็นสิ่งที่จะช่วยคุณก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นลองหาช่องทางลู่ทางอะไรที่มันเพิ่มเติมเข้ามาจะโดดเด่นมากๆในเดือนนี้ค่ะ ในเรื่องของบทสรุปภาพรวมที่ไพ่อยากบอกเพิ่มเติม อือฮึ ไพ่บอกว่านะคะ ในเดือนนี้จริงๆแล้วอ่ะ อ่า เรื่องใดๆที่คุณอึดอัดใจไม่สบายใจ มันกำลังจะคลี่คลายแล้วก็สบายใจขึ้นกว่าเดิมได้แล้ว แต่เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันผ่านเข้ามาอยากให้คุณเรียนรู้กับสิ่งนั้นๆ แล้วมาปรับใช้นะคะ แล้วมันจะดี เหมือนกับว่าไอ้ที่ผ่านมาเรามีปัญหาเพราะอะไร อ่า เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้แล้วว่าการทำแบบนี้สถานการณ์แบบนี้มันทำให้เป็นปัญหา เราต้องดึงมันมาเอาประสบการณ์นั้นอะมาเรียนรู้แล้วมันจะได้ไม่เกิดปัญหาเดิมๆซ้ำๆอีกนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูเรื่องของการทำบุญเสริมดวงกันบ้างนะคะ การทำบุญเสริมดวงของชาวธนูในเดือนนี้ค่ะ จริงๆชาวธนูเดือนนี้นะคะ อยากให้เน้นในเรื่องของการทำทาน อืม ทำทานช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ อาจจะเป็นการแบ่งเงินบางส่วนไปทำทานก็ได้ หรือการแบ่งปันของสิ่งของเงินทองหรืออะไรก็ตามมีการแบ่งสรรปันส่วนในบางส่วนเท่านั้นเองที่เราไม่เดือดร้อน เราก็ช่วยคนอื่นได้นะคะ เป็นการทำทานก็จะดีมากๆ แต่จริงๆไพ่เน้นเป็นสิ่งของอะ แต่จริงๆเป็นเงินก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสิ่งของก็จะดีมากๆนะ มีการแบ่งปันสิ่งของ สมมติถ้าคุณจะทำบุญอะไรสักอย่างคุณอาจจะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยไปบริจาคไปช่วยไปร่วมช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเงี้ยก็ได้อ่ะอย่างช่วงนี้โควิดระบาดคุณอาจจะไปซื้อแมสซื้ออุปกรณ์ใดๆนะคะ ที่จะช่วยโรงพยาบาลช่วยคุณหมออย่างเงี้ยได้มากขึ้นก็ดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณชาวราศีธนูมากๆนะคะ ที่รับฟังคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ guideline แล้วก็รู้ว่าเราจะระวังอะไรหรือปรับเปลี่ยนอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ขอบคุณชาวราศีธนูมากๆ ถ้ามีความไม่สบายใจนะคะ มีปัญหาอะไรก็ทัก Line มาคุยกันนะคะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำ guideline ให้กับคุณคุณได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย